รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากผลงานหนังสั้นสีขาวของผู้เข้าแข่งขันกว่า100ทีมทั่วประเทศ ถูกคัดสรรโดยกูรูทางภาพยนตร์จนเหลือ 10 ทีมสุดท้าย ผู้กำกับที่จะกำกับหนังสั้นเป็นคนสุดท้าย ในหัวข้อ Bangkok Clear กรุงเทพปลอดภัย ไร้ยาเสพติดจะเป็นใครนั้น ไปชมกันเลย
สวัสดีครับทศพลน้ำนุ่มครับ ชื่อเล่นชื่อเด่นครับ มาจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลครับ มาเป็นทีมครับ อีกคนไม่สบาย เป็นไข้เลือดออก ตอนที่ รู้ว่าเพื่อน ไม่สบายใช่ไหมครับ รู้สึกว่า <laughs> คนเดียวจะไหวหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า ก็ได้คุยกับเพื่อนครับ ได้โทรคุยกันบอกว่า เพราะอย่างน้อยป๊อปก็ ยังเป็นคู่คิดของผมอยู่
มีเด็กหนุ่มครับ ที่ หยิบ ใบผลตรวจโรคขึ้นมาดูครับว่าเอ้ย ตัวเองเป็นโรคมะเร็ง เขาก็ตกใจครับเพราะว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวครับ เขาไม่เคยดูดบุหรี่ด้วยครับเอ๊ะทำไมเขาถึงเป็นโรคมะเร็ง
คำถามคือ คนดูจะรู้ได้ยังไงครับว่า เขาไม่เคยสูบบุหรี่ ภาพมันต้องสื่อกว่าที่น้องเขียนเป็น storyboard ซึ่งก็คงเป็นไอเดียคร่าวๆที่ต้องการจะสื่อออกมาว่าเวลาเป็นหนังหน้าตามันจะประมาณแบบนี้ใช่ไหมครับ
อา คร่าวๆใช่ครับ
ผมรู้สึกอีกนิดนึงก็คือว่าเรื่องมันน้อยไปนิดนึง
เนื้อเรื่องอะดีอะครับ แต่ว่าตอนจบเนี่ยมันอาจจะแบบ จบเร็วไปหน่อย ผมก็ไม่เคยเห็นหนังสั้นยาเสพติดแบบตลกอะครับ ก็คิดว่าอยากจะทำในแนวตลกบ้าง อย่าให้เครียด แต่ว่าให้แขวงความคิด ให้คนคิดได้ครับ
ผู้กำกับทีมที่ 10 ทศพล ดำนุ่ม จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วันนี้เขาจะต้องไปหาแรงบันดาลใจที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง เด่นจะได้เจอกับอะไร จะสนุกท้าทายขนาดไหน จากการทำงานเป็นคู่ ต้องกลายมาเป็นทำงานคนเดียวจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย
ที่นี่นะพี่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางเรือนจำคลองเปรมครับตื่นเต้นมาก <laughs> แต่ก็ เป็นโอกาสหนึ่งที่ว่าจะได้เข้าไปดูก็ต้องลองครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ น้อง
ชื่อเด่นครับ
วันนี้พี่จะพาไปชมที่ทัณฑสถานแบบพิเศษกลางนะคะ
ครับ
ซึ่งที่เนี่ยเป็นควบคุมผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่นี่ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 11 แดน เดี๋ยวจะพาเข้าไปเรียกว่าแดนชุมชนบำบัดเป็นแดนสีขาวของทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนะคะเดี๋ยวน้องจะไปเห็นกิจกรรมของผู้ต้องขังที่ จะมีนะคะก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการทำชุมชนบำบัดทำ TC การบำบัดเรื่องของยาเสพติดแล้วก็การทำกิจกรรมมีโครงการ To be Number One ของทูลกระหม่อมท่านอยู่ที่แดนนี้ด้วยนะคะ
อ่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดฟื้นฟูจิตใจผู้ขังนะครับ เสริมให้ผู้ขังออกกำลังกาย นะเพื่อจะให้ร่างกายแข็งแรงในระหว่างที่เขาต้องโทษอยู่
ผู้ต้องขังติดยาเสพติดปัญหาจริงๆนี่เกิดจากทางด้านจิตใจเป็นหลักเพราะพวกนี้จิตใจไม่เข้มแข็งพอสู้กับสิ่งยั่วยุทั้งหลายแหล่ได้ทำให้ผู้ต้องขังคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับส่วนมากจะโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะเพื่อนเพราะสังคมหลายๆอย่าง แต่ในเมื่อที่เขาเข้ามากับเราแล้วเนี่ยกรมราชทัณฑ์นี้ให้ดำเนินการนโยบายที่สำคัญก็คือการแก้ไขฟื้นฟูในรูปแบบชุมชนบำบัด
ประเด็นที่จะคุยกับพี่นี่ประเด็นว่าของแดนส่ง
โครงการกรุงเทพปลอดภัยไร้ยาเสพติดเนี่ยนะครับผมเห็นว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะมีสื่อให้กับเยาวชนของเราเนี่ยได้รู้ได้เห็นนะได้สัมผัสว่าคนที่เป็นติดยาเสพติดแล้วเนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยในชีวิตเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
หลังจากที่ได้เข้าไปแล้วทัศนคติ มันเปลี่ยนไปเยอะมากครับเพราะว่า มันไม่เหมือนกับคุกที่ว่าดูในหนังไม่เหมือนกับคุกที่ว่าแบบ เราจินตนาการไปเองครับ พี่ติดยาเสพติดได้ไง
ตอนแรกเลยมันเริ่มจากการไปเที่ยวในสถานบันเทิงครับ แล้วก็มี เพื่อนแล้วก็คนรู้จักเนี่ยเขาเสพยาก็เลยทดลองดู และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ บางครั้งตอนทำงานเนี่ยนอนดึก ก็เลยกลัวไปทำงานไม่ไหว ก็เลยลองเสพยาอีกประเภทหนึ่งดู ซึ่ง พอเสพแล้วจริงๆมันทำให้ไปทำงานไหว แต่ไม่มีสติไปครับ
อ๋อไม่มีสติ
<laughs> คือไปแต่ตัวไม่ได้เอาสมองไปด้วย
เริ่มเสพก็คือเสพยาบ้าครับทีนี้เพื่อนมาลองชวนให้ลองไอซ์ดูดไอซ์ดูก็เลยกลายเป็นว่าติดไปเลย
โทษพี่ตอนนี้เป็น
อ๋อกำหนดโทษผมชั้นอุทธรณ์ยืนมาตลอดชีวิตครับล่าสุดตลอดชีวิต จากนี้ก็อีกประมาณ20 ปีผมถึงจะพ้นโทษได้ ถึงผมจะสำนึกถึงผมจะ อยากจะกลับตัวเป็นคนดีมันก็ ไม่ทันแล้ว
แรงบันดาลใจที่ได้ก็ อาจจะเป็นเรื่องเพื่อนครับการคบเพื่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ว่าผมได้ไปสัมภาษณ์นักโทษครับติดยา ขายยาเพราะว่าเพื่อนทั้งนั้นนะ
แรงบันดาลใจของเด่นจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้นอย่างไรเดี๋ยวรู้กัน เด่นต้องฉายเดี่ยวลงพื้นที่หาข้อมูลและแรงบันดาลใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เด่นจะต้องกลั่นกรองแนวคิดของตัวเองออกมาเป็นหนังสั้นจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
เรื่องบทก็มีการ พัฒนาเหมือนเพิ่มบทพูดคือจะเพิ่มให้เวลามันเยอะขึ้นนะ ปัญหาเรื่องนักแสดงครับยังไม่โดนใจ ตัวหลักเลยนะครับอยากได้แบบ ผอมๆหน้าตาตลกตลก กังวลว่าจะ ทำออกมาได้ดีหรือเปล่าจะมีปัญหาอะไร อีกหรือเปล่า ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ เรื่องเตรียมการนะครับ มาถึงก็ดูมุมก่อนเลย ก็มีคน คุยกับพี่ช่างภาพผมจะเอามุมไหนมุมไหนอะไร นักแสดงเนี่ยโอเค ลองให้ acting ดูก็ เยี่ยมมาก action
ตอนที่ดิ้นหลุดก็หลุดเฟรมไปนะ เริ่มจากไอ
ตอบพี่ก็ตอบเลย
โอ้โหตา โอ้โหตา
ตลกแล้วตลกแล้วพี่
โอ้โหตาไอ้จ้า
ป้าจะหา
ก็ รู้สึกพอใจ กับงานในวันนี้ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอหนังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างยังเหลือการตัดต่อเนี่ยรู้สึกว่าความมั่นใจมันเพิ่มมากขึ้น
การมาเป็นนักแสดงให้เด่น ข้อดีคืออย่างแรกที่เห็นเลย ก็คือใจเย็น ใจเย็นมากใจเย็นมากๆสบายๆไม่ได้แบบว่า เฮ้ยต้องเร่งรีบหรือแบบว่าตื่นตูมมากมายเพราะว่า เขาคงต้องผ่านการคิดมาแล้ว
ก็รู้สึกดีค่ะพี่เขาก็ดูใส่ใจนักแสดงแล้วก็พี่เขาก็ ดูเงียบๆไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกมากค่ะ
ถ้าเต็มร้อยนะครับก็ประมาณ 90% มั่นใจว่าต้องออกมา ดีแน่ๆ
มาเป็น long shot ก็คือเรากว้างตัวที่เราวางไว้ก็ผู้หญิงเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ
ฟินมากไหมพี่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันตัดต่อนะครับก็รู้สึก ตื่นเต้นเหมือนเดิม
อันนี้ตลกใช่ไหม มันไม่มีใครทำเหมือนตลกเลยส่วนมากมันจะเป็นดราม่า อารมณ์
ครับ
แต่ดีนะทำตลกบ้างก็ดี
รู้สึก ดีใจมากเลยนะที่ว่าหนังเสร็จแล้ว อุปสรรคในการตัดต่อครับพวกซาวแล้วก็เรื่องเกิน ก็ต้องตัด เวลาตัดก็ต้องตัดเป็นก้อนๆทำให้บทบางบท มันหายไป
หลังจากที่ได้ร่วมงานกับน้องเด่นนะครับ ก็ น้องเด่นเป็นคนที่ เงียบไม่ค่อยพูด เราก็เลยคุยกับเขาเตรียมงานกับเขาแต่เช้าว่าเอ้ยมีอะไรก็คุยกันอธิบายสื่อสารกันเรื่องสคริปต์เรื่องไอเดียน้องเขาตั้งแต่เขาถ่ายมาเขาคิดมายังไงเล่าเรื่องมาไงมันก็มีการปรับแก้นิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไร
อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับหนังของผมนะ จากหนังที่ว่าคือธรรมดาธรรมดา แต่ผมอยากทำให้มัน แนวเป็นแนวตลก comedy เพื่อให้คนดูได้ยิ้มอะไรเนี่ย
แรงบันดาลใจของเด่นถูกถ่ายทอดสู่หนังสั้นเรื่องควันหลงเป็นที่เรียบร้อย หนังสั้นของเขาจะทำให้คณะกรรมการทึ่งได้มากแค่ไหน ห้ามพลาด ผ่านไปแล้วกับการกำกับหนังสั้นแบบโชว์เดี่ยวของเด่น จนได้หนังสั้นเรื่องควันหลง ให้ประจักษ์ต่อสายตาทุกคน ถึงเวลาที่คณะกรรมการจะได้ชมหนังสั้นของเด่น หนังสั้นเรื่องนี้จะเจ๋งจะถูกใจกรรมการแค่ไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทศพลนำนุ่มครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลครับ สำหรับตัวหนังครับผมไปหาแรงบันดาลใจมาก็ได้ปรับแก้บทนะครับ แก้บทแก้ตอนจบนะครับ ก่อนที่ว่าจะเข้าไป เปิดหนังให้กรรมการดูนะครับ ก็ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่ากรรมการเขาจะ คอมเมนต์ยังไง ก็คาดหวังว่ากรรมการจะ ชอบหนังของผมนะครับ แล้วก็ กรรมการจะเข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่อให้กรรมการ ได้ดูครับ
ชื่อเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยก็คือมันเนี่ยอันเนี้ยเท่
อันนี้คุณโค้ชนักแสดงเป็นอย่างนี้ป่ะ acting หรือว่านักแสดงเล่นเอง
ใช่ครับ
คุณโค้ชใช่ไหม
ครับ
หนังภาคหรือเปล่าเนี่ยภาคด้วยพันธมิตร <laughs> เล่นเยอะมากเลยอะแต่
ผมแจ็คหนุ่มอารมณ์ดี ชอบกินกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ ทุกๆวันผมจะมานั่งกินกาแฟที่ร้านเดิม ร้านประจำ ร้านนี้ แต่ไม่เป็นไร เจ้าของสวย เซ็กครั้งแรก ฟินไหม สมัยเรียนเฟิร์สมีเซ็กครั้งแรก
ฟินไหมคะพี่แจ๊ค
ก็ มากเลยล่ะค่ะง่าย โอ้ยน้องจอยแหมมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนั่งสิจ้าแหม เราก็คนกันเองไม่ใช่อื่นไกลนะจ๊ะ ไม่ใช่อื่นไกลเป็นไงบ้างจ้าวันนี้
ก็ดีอะพี่ลูกค้าเยอะดีวันนี้โอเคเลยแหละ
อ๋อ รู้ไหมจอยก่อนที่พี่จะมาเนี่ย พี่ไปสถานีตำรวจมานะ พี่ไปแจ้งความมา
ฮะ แจ้งความ พี่ไปฆ่าข่มขืนหรือยังไงฮะ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นจ้ะ เล่นซะก็เป็นฆาตกรเลย คืองี้ พี่บอกว่า เจ้าของร้านกาแฟร้านเนี้ย เขาขโมยใจผมไปอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แจ๊คพี่ดูแบบผอมๆลงนะ
ฮะ
ฟิตเนสออกกำลังกายมาเนี่ย
เปล่าเลย เปล่าเลย ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น โอ้โหไตเสร็จมันแล้ว
พี่แจ๊ค พี่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
จะว่าไปแล้วนะ มีโรคร้ายโรคหนึ่งตอนนี้กำลังแพร่ระบาดเลยล่ะ
โรคอะไรอะพี่
มันคือโรคอะไรนะ คือโรคอะไรนะอ๋อ ไอ้นี่ คูโบตา คูโบตา
พี่เดี๋ยวตลกแล้วมันไม่ใช่คูโบต้าฟาดด้วยกระถางเลยนี่
อุ้ย
นี่เขาเรียกว่าโรคอีโบลาพี่ไม่ใช่คูโบต้า
อ๋ออีโบลา
พี่อะทำเป็นเล่นไปหนูว่าไปหาหมอบ้างเหอะนะ จริง
เป็นห่วงเขาใช่ไหมตัวเป็นห่วงเขาสิ
จะบ้าแล้ววันนี้มาจะกินอะไรเนี่ย
อ๋อ แหมจอยนะจอยก็รู้อยู่แล้วว่าพี่อะ มาที่ร้านจอยทีไรพี่จะสั่งกาแฟอยู่รสเดียว แล้วเวลาพี่รักจอยพี่ก็รักคนเดียว อ่ะจอยเดี๋ยวสิพี่ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย ตึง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 ใช่ สวัสดีจ้ะน้องจอยจ๋า
อะไรของพี่เนี่ย
และนี่คือ ดอกไม้ที่มาจากก้นบึ้งหัวใจของพี่ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า ก้นบึ้งจากหัวใจสำหรับน้องจอยเนี่ย มันน้อยไป มันต้องมาจาก ตับอ่อนของพี่เลยทีเดียวจ้า
อ้าวแล้วนี่พี่ถืออะไรมา
อ๋อ เกือบลืม อันนี้เนี่ยเหรอคะ
อ่ะ
มันคือใบสมรสของอุ๊ย ตายแล้วขอโทษนะจ๊ะน้องจอย พี่ลืมตัวไปนิดนึงมันคือ ใบเอ็กซเรย์ อันนี้ พี่ทำเพื่อ จอยและพี่สำหรับอนาคตของเราเลยนะ
โอ้ย
นี่จะรับไปดูสิจ๊ะ เอาจอยรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย โอ้ย น้องจอยขวัญใจของพี่ ดูสิ ไปห้องไปหาหมอมา เพื่อให้น้องจอยสบายใจ ดูสิว่าได้เอ็กซเรย์อะไรมาเนี่ย อ้าวมีอะไรด้วย แย่จังอะไรเนี่ยดีนะที่มีรายละเอียดไปรับรองแพทย์ ข้าพเจ้า แพทย์หญิงธีรพรสุขจิต ได้ตรวจนายชลธารอุบลชลเขต ใครวะ อ๋อ เราเอง มีความเห็นว่า เป็นมะเร็งปอด เฮ้ย ไม่ ไม่ พระเจ้า พระเจ้ากลั่นแกล้งลูก โอ้ย ทำไม อายุเราก็ยังน้อย อายุเราก็ยังน้อยบุหรี่ก็ไม่เคยดูด บุหรี่ก็ไม่เคยดูด ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมไม่จริง ไม่จริงนี่เราฝันไปเราฝันไป เลือดไหลเป็นโลหิต ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
ผมว่าข้อดีมากๆเลยเนี่ยคือชื่อเรื่อง เนี่ยมันน่าสนใจมากเลยก็คือมันตอบมันอธิบายสิ่งที่เป็นเนื้อหาของหนังเรื่องนี้คือควันหลงเนี่ยในความเข้าใจหนึ่งมันแปลว่าอย่างหนึ่งแต่พอมันมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ คำว่าควันหลงเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นเรื่องของควันบุหรี่ที่ทำให้ตัวละคร เป็นโรคร้ายเนี่ยอันเนี้ยเท่
คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขานั่งลงนะฮะช็อตตั้งแต่ตอนท้ายเรื่องที่เขานั่งลงแล้วก็ดึงเอ็กซเรย์มาดูแล้วเขาเป็นมะเร็งปอดผมว่าหนังมาเริ่มตรงนั้นอะ แล้วก็จนจบอะก็เห็นคนรอบข้างสูบบุหรี่หนังพากย์หรือเปล่าเนี่ยพากย์ด้วยพันธมิตร <laughs> เลยพากย์เล่นเยอะมากเลยอะ
สิ่งที่ชอบอย่างเดียวเลยก็คือชื่อเรื่องอะฮะชื่อเรื่องอย่างที่พูดไปนั่นแหละครับคือชื่อเรื่องมัน แปลความหมายอย่างหนึ่งแต่พอมันไปอยู่ในหนังเนี่ยมันทำให้ความหมายเดิมมันเปลี่ยนไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เข้ากับสิ่งที่ต้องการจะนำเสนอคือความเลวร้ายของสิ่งเสพติด
เรื่องควันหลงผมรู้สึกว่าควันมันน้อยจังเลยอะถ้ามันมีควันมาตลอดมีสโมกมาตลอดเล่นเกี่ยวกับควันที่ ต่างๆนานาอะไรผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า
ความตั้งใจของผู้กำกับเองนะฮะทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังตลก การที่เขาเลือกใช้หนังแบบนี้เนี่ย ก็เขาคงอยากที่จะนำพาให้คนดูเนี่ยเหมือนกับถูกดึงเข้าหาหนังโดยความสนุกความตลกจริงๆแล้วก็เป็นการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาควันหลงแปลว่ามันควันที่ไม่ได้สูบเองหรือควันที่หลงมาจากสถานที่ต่างๆสามารถจะเข้าไปในปอดแล้วสามารถทำให้เขาเป็นมะเร็งได้นั่นคือผลร้ายของการที่ได้รับ second smoke นะฮะ
ผมคิดว่าผมยังขาดประสบการณ์เยอะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังสั้นเรื่องแรกของผมที่ผมกำกับเองด้วย กรรมการก็ คอมเมนต์แบบตรงๆนะครับและผมก็ ยอมรับได้เพราะว่า เรื่องที่กรรมการคอมเมนต์เป็นเรื่องจริงครับ สำหรับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าที่มาทำเพราะว่า อยากให้คนที่ว่าได้ดูหนังผมแล้วได้ ลองคิดดู คิดที่ว่าจะเสพยา อาจจะมี ดูหนังผมแล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
ภารกิจของเด่นก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ใครที่ชื่นชอบและอยากให้หนังสั้นเรื่องควันหลงเป็นผู้ชนะ สามารถดูไลค์และแชร์ได้ที่ www.facebook.com/bkkclear
ขอขอบคุณโครงการ Bangkok Clear นะครับ กรุงเทพปลอดภัยไร้ยาเสพติดของกรุงเทพมหานคร ขอบคุณที่ทำให้ผมมีโอกาสได้ทำหนังสั้น อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆนะครับ
มาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเป็นผู้คว้าเงินรางวัล 100,000 บาทไปครอง ติดตามได้ในโชว์พาวสัปดาห์หน้า ห้ามพลาด
อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ให้กำลังใจนะคะน้องๆที่เป็นผู้สร้างหนังเหล่านี้เนี่ยนะคะ ทั้ง 10 ทีมเลยที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจมาอย่างสาหัสสากรรจ์มากนะคะ ชอบทีมไหนนะคะ ช่วยกรุณาโหวตนะคะ Facebook YouTube ช่วยโหวตต้องการกำลังจากท่านจริงๆ ขอบคุณค่ะ